หลังจากที่ตารางการแข่งขันมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ ในรอบก่อนรองชนะเลิศที่เราจะแข่งขันกันในวันที่ 26 กันยายน 2567 เนี่ย ตารางการแข่งขันที่แน่ชัดการไขว้สายที่แน่ชัดดูได้คลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ขอมาบอกช่องทางการถ่ายทอดสดหน่อยนะ ว่าแต่ละคู่เนี่ยในรอบก่อนรองชนะเลิศดูได้ที่ไหนอะไรยังไง ชัดเจนเลยนะคะ ช่องแอดชัดอยู่แล้วค่ะ นครราชสีมาคิวมิน CVC รั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม A ในรอบแบ่งกลุ่ม การแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะคะทำให้นครราชสีมาอันดับ 2 เนี่ยจะไขว้ไปเจออันดับ 3 ของอีกกลุ่มนั่นก็คือกลุ่ม B เราจะไขว้ไปเจอกับโมโนลิทจากฟิลิปปินส์ค่ะทุกคน แต่ช่องทางในประเทศไทยเนี่ยการถ่ายทอดสดเนี่ยโอ้โหถ่ายทอดเกือบทุกคู่เลยนะคะคือปกติแล้วเนี่ยทางช่อง GMM 25 เนี่ยจะถ่ายทอดมากที่สุดอ่ะ3คู่ เหมือนในวันที่ 24 ที่เราดูการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายเด้อปะเขาถ่ายทอดสด 3 คู่เลยนะ วันที่ 26 นี้ก็ถ่าย 3 คู่เหมือนกันนะคะทุกคน ตารางการแข่งขันเนี่ยปรับเปลี่ยนให้เข้ากับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยว่าเอ้ยจะได้ดูทีมโคราชของเราเนี่ยกันทั่วหน้า ประมาณแบบเอ้ยใกล้ๆหลังเลิกงานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เริ่มกันที่ 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้าของวันที่ 26 กันยายน เซฟไว้เลยนะคะกัวนิดวีซีจากคาซัคสถานจะเจอกับไซปาคลับจากอิหร่าน ถ่ายทอดสดทาง GMM 25 ผ่านหน้าจอทีวี หน้าจอโทรทัศน์ของแฟนๆ ได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งถ้าแฟนๆ สมัครสมาชิกของ Volleyball World ก็ดูได้เลย ที่สำคัญดูผ่านแอปพลิเคชัน oneD ก็ได้ หรือแอปพลิเคชันในการดูทีวีต่างๆ ก็ได้นะคะ แต่เชื่อได้เลย oneD แอปพลิเคชัน oneD ชัดที่สุด 10 โมงนะคะ คาซัคสถานเจอกับอิหร่าน บ่ายโมงค่ะ เวียดนามเจอกับเวียดนามเองค่ะ เวียดนามนินบินนะคะ ของเหงียนทีบิสเตียเนี่ยก็อยู่อันดับ 2 ของกลุ่ม B ไขว้อันดับ 3 ของกลุ่ม A นั่นก็คือดึกซังจากเวียดนามเหมือนกัน เอานั่นแหละค่ะทุกคนไม่รู้เลยว่าแชมป์ลีกอย่างนินบินกับรองแชมป์ลีกอย่างดึกซาง ครั้งเนี้ยใครจะชนะ ใครชนะเข้ารอบ4ทีมทันทีนะคะ บ่ายโมงถ่ายทอดสดทาง GMM 25 เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ 4 โมงเย็นค่ะทุกคน เป็นคิวของนครราชสีมาคิวมิน CVC จากประเทศไทยแล้วนะคะ เราจะพบกับโมโนลิสจากฟิลิปปินส์นครราชสีมาอันดับ 2 ไขว้สายกับอันดับ 3 อีกกลุ่มนั่นก็คือฟิลิปปินส์นะคะ 4 โมงนะทุกคนทางช่อง GMM 25 ดังนั้นช่อง GMM 25 จะถ่ายทอดสด 3 คู่ ก็คือคู่ตั้งแต่เช้าเลย 10 โมง บ่ายโมง และ 4 โมงเย็น ส่วนรอบ 1 ทุ่ม ใครอยากดู NEC Red Rocket จากญี่ปุ่น ที่เจอกับควายซิงจากฮ่องกง NEC Red Rocket อันดับ 1 ของกลุ่ม B นะคะไขว้สายกับอันดับ 4 ของกลุ่ม A นั่นก็คือฮ่องกงนะคะ เราจะดูได้ทางวอลเลย์บอลทีวีนะคะแอปพลิเคชันของทางวอลเลย์บอลเวิลด์ก็นั่นแหละค่ะคู่สุดท้ายถ้าใครอยากดูวอลเลย์บอลเวิลด์อย่างเดียวนะคะทุกคนหรือว่าช่องทางเลือกต่างๆก็ได้เลยค่ะตามแฟนๆวอลเลย์บอลเลยแต่ที่แน่ๆกด GMM 25 3 คู่แรกค่ะ 10 โมง บ่ายโมงและ 4 โมงเย็นนครราชสีมาเจอศึกหนักนะคะใช่ว่าไม่หนักฟิลิปปินส์เป็นทีม NU เป็นทีม National ของทางฟิลิปปินส์เขาเป็นทีมที่รู้ใจกันมานมนานเป็นทีมที่ มองตาแล้วก็รู้ใจกันเลยทีมเนี้ยดังนั้น โหต้องทำการบ้านมาดีวันนี้แหละค่ะทุกคนวันที่25เนี่ยจะเป็นวันที่ทุกทีมทำการบ้านของคู่ต่อสู้มาเป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อจะไปแข่งขันในวันพรุ่งนี้วันที่26กันยายนเพราะถ้าใครชนะมีนัดเดียวนะคะเรียกได้ว่าคล้ายๆกับน็อกเอาท์อ่ะคือถ้าใครชนะเข้า4ทีมทันทีนะคะถ้าใครแพ้ ไปรอบจัดอันดับ 5-8 ทันที เราต้องเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้ แฟนๆโอ้โหพูดกับแอดเยอะมากแอดรอบชิงเนี่ยโคราชจะต้องไปเจอใครเนี่ยเจอเวียดนามหรือเปล่าหรือเจอ NEC อะไรหรือเปล่าเนี่ยทุกคนคะเอาให้ผ่านฟิลิปปินส์โมโนลิสกายไรเซอร์ก่อนนะคะทุกคนเอาให้ผ่านฟิลิปปินส์ก่อนถ้าผ่านฟิลิปปินส์ปุ๊บก็ไปดูค่ะว่าคู่ต่อสู้เนี่ย ใครชนะมาเหมือนเราบ้างนั่นแหละค่ะทุกคนแต่26เนี้ยให้ผ่านฟิลิปปินส์ก่อนของจริงค่ะของจริงเลยจริงๆก็ทุกคนคิดดูดิมันไม่มีแก้ตัวนะมันไม่ได้ไขว้สายแบบโอ้ไขว้แบบพบกันหมดหรือไขว้แบบที่มันจะมีแก้ตัวบ้างอ่ะไม่มีนะคะ ก็เรียกได้ว่าน็อกเอาท์ชนะเข้า4ทีมแล้วถึงจะไปรอบชิงที่3แล้วก็อาจจะเข้าสู่รอบชิงแชมป์นั่นแหละค่ะอีกไม่นานนะคะ26 27 28 29แข่งต่อเนื่องเลยนะคะและเราก็จะได้รู้ว่าแชมป์ของรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตัวแทนของทวีปเอเชียเนี่ย จะเป็นใคร ที่จะไปแข่งขันในรายการสโมสรโลกนะคะทุกคนแฟนๆถามมาเยอะอีกแล้วค่ะคำถามที่ว่าแอดว่าใครจะเป็นแชมป์แอดบอกเลยนะคะว่าการแข่งขันในสโมสรโลกเนี่ยแอดดูมาตลอดดูรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงในเอเชียเนี่ยก็ดูมาตลอด พอเราได้1ทีมที่เป็นตัวแทนของเอเชียไปแข่งในสโมสรโลกเนี่ยแอดรู้สึกว่าแอดอยากได้ทีมที่เจ๋งๆหน่อยอยากได้ทีมที่ เราเหมือนไปโชว์เอเชียของเราอะว่าสโมสรในทวีปเอเชียไม่ใช่โบโบเบ้เบ้นะเราไม่ใช่แบบเราไม่ได้สู้วากิแบงไม่ได้นะเราไม่ได้สู้แบบทางฝั่งอิตาลีไม่ได้นะเราไม่ได้สู้ทางฝั่งบราซิลไม่ได้นะอยากได้สักทีมที่สู้ได้ แอดดูมาตลอดแอดก็ยังรู้สึกว่าเอเชียของเราอะพอไปเล่นในสโมสรโลกอะมันรู้สึกแบบเราก็ยังแบบ เก่งๆแล้วก็ยังดูเหมือนแบบดูเหมือนไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่ากับทวีปอื่นๆเข้าใจปะจากที่ดูมานะนี่ประสบการณ์นะคะปีนี้เลยอยากให้เป็นทีมที่ เอาวะทีมไหนก็ได้แหละแต่อยากให้ไปสู้สักครั้งหนึ่งว่าแบบเราชนะในนัดแรกของสโมสรโลกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่เคยชนะอะพอไปปุ๊บแข่งขันนัดแรกเหมือนเราก็แบบแพ้แล้วแล้วการแข่งขันสโมสรโลกอ่ะมันเหมือนแทบจะเป็นแบบน็อกเอาท์เลยนะถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะก็นั่นแหละค่ะรอดูกันต่อไปอีกไม่นานเราจะรู้แล้วนะคะว่าใครจะได้เป็นแชมป์สโมสรในเอเชียของเราการแข่งขัน GMM 25 และแอปพลิเคชัน 1D รวมไปถึงแอปพลิเคชัน Volleyball World แบบเสียเงินนะคะถ่ายทอดสด3คู่ Volleyball World ถ่ายทั้งหมดแต่ GMM 25 และแอปพลิเคชัน 1D ถ่าย3คู่ 10 โมงเช้าคาซักเจออิหร่านบ่ายโมงเวียดนามเจอเวียดนามและ4 โมงเย็นประเทศไทยเจอกับฟิลิปปินส์ขอให้นครราชสีมา QMCVC เนี่ยผ่านฟิลิปปินส์ไปให้ได้ทุกคนคิดว่า คาซัคสถานกับอิหร่านใครจะชนะรอบเช้า 10 โมงและคู่ที่2เนี่ยน่าจะไฮไลท์อยู่นะเวียดนามเหงียนทิพิสเตียนกับดึกซางของน้องวุฒิชยาบุญเลิศใครจะชนะ บอกหน่อยและนครราชสีมามีโอกาสชนะฟิลิปปินส์กี่เปอร์เซ็นต์ ตอบให้หน่อยค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไทยจะชนะฟิลิปปินส์เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยในนามนครราชสีมา QMCVC คว้าแชมป์ในรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 24 ปี 2024 นี้มาให้ได้นะคะมาไทยเชียร์ไทยค่ะแค่นั้นเลย